คุณชายผู้ชายเลยข้างหลังเลยระวังอย่าให้ขาแหกอาอยนั้นนะเดี๋ยวขาหักเตข้างหลังยกตัวอข้ยกตัวาเลยระวังมันจะพีกไปนะรู้นอย่างนี้ไพี่สันก่อนพี่สันเอาพาเขาไปพาเขาไปข้างหลังข้างหลังเอ้า หมอไปไงอ <of> ย่ากลัวดิอย่าปล่อยอ๋ไอ้ที่อนุ่นมันนี่เลยไม่มีใครดึงทิ้งนี้ไว้เลยเขาฝากดี้เขาลูบเขาลูบออกหมดนะไม่เป็นไรอย่าไปนะอย่าปล่อยถ้าปล่อยทุกคนจะเจ็บหมดห้ามปล่อยห้ามหนีห้ามหนีห้ามปล่อย